รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
One, two, three, four.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิสดีเวทีของเด็กดีและเด็กเก่งนะครับพูดถึงวงการกีฬาอีกหนึ่งชนิดครับที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยของเรานั่นคือวอลเลย์บอลครับวันนี้ผมมีโอกาสได้พูดคุยนะฮะกับนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยจะเป็นใครอย่างไรนั้นติดตามกันได้ครับกับรายการคิสดีเวทีของเด็กดีและเด็กเก่งของเราในวันนี้ครับ คุณผู้ชมครับรายการคิสดีเวทีของเด็กดีและเด็กเก่งของเราในวันนี้นะฮะจะพาคุณผู้ชมนะครับมาพูดคุยกับนักกีฬาทีมชาติไทยนะฮะที่เขามีผลงานการแข่งขันอย่างมากมายมีผลงานเป็นที่จดจำของผู้ชมหลายท่านนะครับและตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องก๊อตแล้วน้องก๊อตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นะฮะลูกหนังที่เราถืออยู่นะฮะสีเหลืองๆเนี่ยนะครับหลายท่านคุ้นชินตาเหลือเกินวอลเลย์บอล
ครับผม
น้องก๊อตเข้าสู่ทีมชาติกี่ปีแล้วครับ
ถ้านับจริงๆปีนี้ก็เป็นปีที่2ครับ
เป็นปีที่2แล้วเป็นทีมชาติชุดใหญ่เลย
ใช่ครับ ครับผม
มีผลงานการแข่งขันมาที่ไหนอย่างไรบ้างที่เราประทับใจ
ก็มีเป็นซีเกมครั้งแรกของชีวิตเลยครับได้เหรียญทองแดงครับ
นี่นะฮะ
ก็ถือว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จ เท่าไรแต่ก็อย่างน้อยก็ภูมิใจครับในแข่งชาติครั้งแรกเงี้ย
โอ้โหแต่ การที่จะก้าวมาสู่ทีมชาติแข่งซีเกมแล้วได้เหรียญนี่มันคือที่สุดแล้วนะเดี๋ยววันนี้แหละนะฮะจะให้น้องก๊อตเขาได้เล่านะฮะว่าจุดเริ่มต้นของการแข่งขันกีฬาการเล่นวอลเลย์บอลเป็นอย่างไรกันบ้างปัจจุบันน้องก๊อตอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ 23ปีครับ
23ปีเรียนอยู่ที่ไหนเอ่ยตอนนี้
ครับ เรียนอยู่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสุโขทัยครับ
อืมครับผม
ชั้นปีที่5ครับ
ก็คือเป็นคนสุโขทัย
ใช่ครับ
ตั้งแต่ต้นกำเนิดเลยนะฮะแล้วก็เรียนที่ไหนอย่างไรมาบ้างก่อนที่จะเรียนที่วิทยาลัยพละสุโขทัย
ใช่ครับครับ ระดับมัธยมก็เรียนที่ โรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ครับแล้วก็
ครับ
ระดับมหาลัยก็คือต่อวิทยาลัยพละปกติครับผม
อืม ทำไมเราสนใจมาเล่นวอลเลย์บอลครับ
ตอนแรกคือพี่สาวครับพี่สาวเล่น
อืม
แล้วคือแบบ เฮ้ยพี่เล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบไหนสอนหน่อยซิ
อืมอืม
อยากลองอย่างเงี้ยครับแต่ก็แบบไม่ได้จริงจังจนระดับป.6 ครับ ก็มีครูอีกโรงเรียนหนึ่งเขามาแบบ ไปเล่นด้วยกันไหมก็คือตอนแรกเล่นวอลเลย์ชายหาดก่อนครับ
อืม
แล้วก็ได้แชมป์อปท
ครับ
ครั้งแรกเลยก็คือ
ตอนนั้น ที่บอกว่าสนใจเห็นพี่สาวเล่นตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ป.2 ครับ
ปสอง
ครับ
คือพี่สาวเล่นอยู่ใช่ไหมฮะก็สนใจเฮ้ยพี่สาวเล่นอะไรไม่เคยเห็นส่วนใหญ่จะเห็นแบบใช้เท้าเตะบอลแต่นี่ทำไมใช้มือมาเล่นใช่ไหมฮะจนถึงป.6
ใช่ครับครับ <chuckles> ครับ ใช่ ครับผม
ที่มีคนเห็นแววเคยถามเขาไหมฮะว่าอะไรที่เขาเห็นแววเราในตอนนั้น
ใช่ครับ น่าจะเป็นเพราะส่วนสูงมั้งครับน่าจะใช่เพราะว่า
อืม
คือเด็กในรุ่นเดียวกันน่ะผมสูงที่สุดแล้วครับ
อืมครับ
เขาก็เลยแบบเหมือนเอามาฝึกต่อหรือว่าพัฒนาต่อครับ
ตอนนี้เนี่ยน้องก๊อตเองสูงเท่าไหร่
186ครับ
186 โหนี่คือจุดเด่นนะคุณผู้ชมครับกับการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยสรีระผู้เล่นนักกีฬาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสูงๆทั้งนั้นเลยเนาะ
ครับ ครับใช่ครับ
นี่เป็นจุดเด่นคือตอนป.6 เนี่ยเราสูงกว่าเพื่อนในชั้นว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
เขาก็เห็นแววแล้วก็เอาเราไปแข่งขัน
ครับ
แล้วก็ได้รางวัลมาในตอนนั้น
ใช่ครับ
ตอนนั้นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มสนใจแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าเราได้รางวัลมาด้วยเป็นแรงบันดาลใจด้วยเนาะ
ใช่ ครับใช่ครับ
หลังจากนั้นมาก้าวสู่วงการวอลเลย์บอลต่อเนื่องอย่างไงครับ
ก็คือแบบ พอขึ้นม.1ก็คือหายไปเลยก็คือแบบไม่ได้สนใจเลยก็คือแบบ
อืม
พ่อกับแม่คืออยากจะให้แบบตั้งใจเรียนอย่างเดียวเลยครับ
อ่า
จนมาม.4 เทอมที่2จนเกรดตกอะครับ ก็คือว่า แม่ก็คือบ่นว่าทำไมไม่ตั้งใจเรียนเลยจนเราแบบรู้สึกว่า เราต้องพูดแล้วว่าเราชอบกีฬานะอย่างเงี้ยครับ
อืมก็แสดงว่าที่น้องเล่ามาพอป.6 ที่เราไปแข่งเนาะได้รางวัลมาพอขึ้นม.1
ใช่ ครับ
ก็ห่างหายไม่ได้มาสนใจเลย
หายไปเลยครับใช่ครับ
ระหว่างนั้นเล่นกีฬาอย่างอื่นไหมครับ
ไม่ได้เล่นเลยครับ
ไม่ได้เล่นเลย
ครับ
ก็คือส่วนใหญ่ก็คือเรียนเล่นอะไรตามประสาวัยรุ่นไป
ใช่ ใช่ๆก็คือแบบพักกลางวันก็คือเล่นจนเสื้อเปียกอะไรอย่างเงี้ยครับก็แค่นั้น
อืมอืมอืมครับผม
ครับ
แล้วพอมาขึ้นม.4
ใช่ครับ
เราเริ่มมาสนใจกีฬาอีกรอบหนึ่ง
ก็คือแบบไม่ได้ถึงกับขนาดนั้นครับแต่คือแบบว่ามันเหมือนมันกดดันมันเหมือนต้องเรียนเรียนเรียนอย่างเดียวเงี้ยครับ
อืมอืม
มันทำให้เราแบบต้องแข่งกับเพื่อนนะครับจนเราแบบไม่ไหวแล้วเราต้องพูดกับพ่อแม่ว่าเราชอบกีฬาอย่างเงี้ยครับ
อืมก็คือถ้าเกิดเทียบกันแล้วระหว่างการเรียนวิชาการกับการเล่นกีฬาเนี่ยเรารู้สึกว่าการเล่นกีฬาเราถนัดกว่า
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเราก็ไม่ได้มีความกดดันในการเล่นกีฬา
อืม มันรีแลกซ์กว่า หลายๆทางเลยครับ
อ่ะพอจากนั้นเมื่อคุยกับคุณแม่ว่าเอ้ยก๊อตว่าก๊อตเล่นกีฬาน่าจะเหมาะกว่าครอบครัวเขาว่าไงมั่ง
ก็แม่ก็ไม่ได้สนับสนุนแบบเต็มร้อยอะครับก็คือเขาแบบให้ลองไปก่อนแล้วก็ถ้าอยู่ไม่ได้ก็คือกลับมาเรียนเหมือนเดิม
ครับ อืม
ก็ต้องไปครับ
แสดงว่าที่เราเรียนตอนนั้นน่ะแล้วเราตัดสินที่เราจะเรียนม.4
แล้วก็ต้องสู้ <chuckles>
ม.5 ม.6 เนี่ยมันต้องมีความฝันความคิดบางอย่างแล้วแหละว่าเราจะไปเรียนต่ออะไรตอนที่ยังไม่ได้มีวอลเลย์บอลเข้ามาในหัว
ครับ
เราอยากไปเรียนต่ออะไรตอนนั้น
อยากเป็นครูครับ
อยากเป็นครู
ใช่
อืมครับแต่พอมาเรียนจริงก็เริ่มคิดว่าสนใจกีฬามากกว่าใช่ไหมฮะอ่ะเอาละบอกครอบครัวและครอบครัวอาจจะยังไม่เห็นด้วยในตอนแรกอันนี้แหละเป็นบทพิสูจน์เป็นบททดสอบนะพิสูจน์เลยว่าเฮ้ยเรามาสายเนี้ยเราจะตั้งใจอ่ะหลังจากนั้นแล้วทำไงต่อครับ
ก็ ครับ ครับ ใช่ครับ ก็เล่นกีฬาแบบมันจะมีรายการระดับประเทศอย่างเงี้ยครับก็ได้ที่หนึ่งที่สองระดับประเทศตลอดครับก็คือติด top 3 ตลอด
ครับ อืม ตอนนั้น ระดับประเทศเนี่ยเราเข้าอยู่ทีมไหนใครเป็นคนชักชวนยังไงบ้าง
ทีมทุ่งเสลี่ยมครับตอนแรกก็คือโค้ชเกียงศักดิ์อะครับเขามาชวนตั้งแต่ม.2 แล้วแต่คือก็ตามที่บอกว่าที่บ้านไม่ค่อยสนับสนุนนะครับ
อืม ครับ
จนม.4 ก็เลยย้ายไป
อืมอืม
แล้วก็ย้ายไปก็เป็นตัวหลักของทีมไปเลยครับ
อืมก็คือเรียนด้วยแล้วก็เล่นวอลเลย์บอลด้วย
ใช่เรียนด้วยเล่นใช่ครับ
พอเล่นวอลเลย์บอลเนี่ยแน่นอนว่าเราเริ่มชอบตอนนั้นก็คือตัดสินว่าจะมาวอลเลย์บอลเลยใช่ไหมฮะยังไม่มีกีฬาอื่นในหัวไหมว่าหรือจะไปลองเล่นอย่างอื่นดี
ไม่มีครับ
วอลเลย์บอลเลย
ใช่ครับ
อย่างที่บอกว่ามีพื้นฐานแต่ป.6 ที่เราเคยไปแข่งมา
ครับ
เนาะแล้วก็พอตัดสินใจจะเล่นก็มาวอลเลย์บอล
ใช่ครับ
แล้วก็แข่งขันก็มีผลงานเรื่อยๆอ่ะหลังจากนั้นแล้วเราเริ่มเข้าสู่อาชีพสู่ลีกด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างไงบ้างครับเส้นทางอันนั้น
ก็ตอนปีหนึ่งครับปีหนึ่งหลังจากนั้นก็คือแบบเล่น open นะครับเขาจะมีแบบแข่งเสาร์อาทิตย์
อืม
ชิงเงินรางวัลอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็คือเจอโค้ชช้างบ่อยบ่อยมากครับ
อืมอืม
แบบเหมือนเอาทีมลีกไปทดลองเล่นอะไรเงี้ยครับก็คือโค้ชก็มาบอกว่าอ่ะลองไปเล่นลีกด้วยกันไหมมีเงินเดือนให้นะ
อืม
อยู่ได้ไหมถ้าอยู่ไม่ได้ก็เหมือนเดิมครับก็กลับ
อืมอืม
ไม่เป็นไรกลับไปเรียนเหมือนเดิม
อืม
เราก็เลยแบบ เออมันเหมือนแบบเป็นเส้นทางอาชีพมีเงินอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยลองสักตั้งว่า
อืม
ทั้งๆที่แบบเราก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ
ครับ
ไม่ได้คิดว่าจะมีวันนี้ไม่ได้คิดว่าจะติดทีมชาติอย่างเงี้ยครับจนโค้ชแบบอ่ะมา under ซิมาตีแบบทำมากกว่าคนอื่นนะครับ
ครับ
เรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันทุกวันซ้อมหนักก็ทนครับเพื่อเงินตอนแรกเพื่อเงินเลยแล้วก็
เขา
ไม่คิดว่าจะมีทุกวันนี้ด้วยครับ
อืมหลังจากที่เรามาสายอาชีพที่บอกว่าเราตั้งเป้าก็คือได้เงินแหละจุนเจือเราด้วยครอบครัวด้วยอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ครับ ครับครับ
เราเข้าทีมชาติยังไงครับ
ก็คือการเล่นลีกปีแรกเลยแบบ ไม่ถึงกับกดดันมากแต่คืออยากให้ตัวเองแบบว่า พิสูจน์ตัวเองว่าเรามาจากไหนเงี้ยครับมาจากไหนแล้วก็ มาได้ยังไง อยากให้ทุกคนแบบเห็นเราว่าเฮ้ย นักกีฬาคนนี้มาจากไหนอยากให้ทุกคนพูดถึงเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
ก็คือพอโค้ชมาแบบว่า ต่อให้เราซ้อมให้เราจนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบ อ่ะเข้าตาทางโค้ชทีมชาติแล้ว
ครับ
ครับก็เลย เขาก็เรียกไปเก็บตัวแต่ตอนที่เรียกเก็บตัวแล้วผมก็ไม่ได้คิดว่า จะแบบมีชื่อติดหรือว่า จะมีรายชื่อเข้าไปใน12คนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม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 
แล้วก็ ซ้อมตามที่เขาให้ทำทำตามเขาแต่ว่าในความรู้สึกที่เราเป็นรุ่นน้องครับ เราก็แบบ ถ้าเราตัดตัวถ้าเราไม่ติด ก็ไม่เป็นไรอย่าง
ครับ
เงี้ยครับเพราะว่ามีรุ่นพี่อีกตั้งหลายคนที่แบบ
อืมอืม
ฝีมือดีกว่าเราอย่างเงี้ยครับ
ครับผมอะไรคือจุดเด่นที่คิดว่าเราได้อยู่ในทีมชาติไทย
ขยันครับ
อืม
ตั้งใจซ้อมครับผม ลงก่อนเวลาซ้อมครับ
อืมอืมอืม
แต่ก็ยังไม่ดีเท่ารุ่นพี่ ที่เขาอยู่ก่อนอยู่แล้วแต่ก็คือแบบ
แต่พี่ว่าอันเนี้ยมันเป็นจุดแง่มุมแง่คิดที่ดีนะเราไม่ได้เป็นน้ำเต็มแก้วที่แบบเฮ้ยเราเจ๋งแล้วเราเก่งแล้ว
ครับ
เราคิดเสมอว่าเรายังเป็นจุดอ่อนอยู่ในทีมอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะทำให้น้องเก่งขึ้นได้ก็คือ
ใช่
อ่ะเมื่อเราเป็นจุดอ่อนเราก็ต้องขยันกับคนอื่นลงซ้อมให้เร็วกว่าคนอื่นใช้เวลาให้มากคนอื่นนี่คือจุดเด่นนะฮะตอนที่น้องเขาสามารถสู่ทีมชาติ
ครับ
ทีมชาติการเก็บตัวการฝึกซ้อมหนักไหมครับ
หนักมากครับ มากจนแบบ นั่งร้องไห้เลย
อืม
จนแบบว่า
อะไรเป็นจุดที่ทำให้เราท้อ
มันซ้อมหนักครับ ทั้งๆที่เราแบบว่าสู้นะแต่คือแบบมันหนักจริงๆครับมันหนักจนแบบว่า ขาจะไม่เดินขาจะไม่ก้าวแล้ว <chuckles> เงี้ยครับมันก็เลยแบบ
อืม
ท้อจะไม่เอาแล้วจะทิ้งแล้วอย่างเงี้ยครับ
แล้วอะไรเป็นจุดที่ทำให้เราสู้ต่อ
ธงครับ ที่ติดหน้าอก
อืม ยอด โอ้พูดแล้วเนี่ยขนลุกเลยนะฮะนี่คือตัวแทนของทีมชาติเนาะ เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเพื่อครอบครัวแล้วแหละนะตอนเนี้ยมันเป็นทำเพื่อคนทั้งประเทศที่เขารอที่จะเชียร์อยู่ไปแข่งขันต่างประเทศเนี่ยโอ้โหหน้าจอเนี่ยรอเลยที่แบบ
ครับ
นี่แหละคือตัวแทนของทีมชาติไทยแล้วถ้าเกิดผลการแข่งขันชนะมันก็ทำให้คนไทยทั้งประเทศมีความสุขกับเราไปได้นะฮะ
ครับ
จนไปแข่งขันที่ซีเกมใช่ไหมครับเป็นไงครับตอนนั้นที่เป็นซีเกมนี่คือเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับที่ออกไปแข่งต่างประเทศแล้วก็ได้เหรียญรางวัลกลับมา
อืม
แต่ก็ไม่ถึงกับได้ลงจน ทุกแมตช์หรือว่าอะไรเงี้ยครับ
ครับครับ
ก็คือแต่ก็พยายามเชียร์รุ่นพี่ครับ
ประสบการณ์ที่ได้มากที่สุดกับการแข่งขันซีเกมครั้งที่ผ่านมาคืออะไรครับ
มันเป็นแมตช์ที่รอบรองครับที่รอบไขว้แล้วก็ถ้าชนะคือเข้าชิงครับแต่คือเราแพ้เจ้าภาพ
อืมอืม อืม
ก็คือ เราขึ้น24ก่อนแต่ว่าเราปิดเกมไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
แล้วเราลง แต่ตีแล้วไม่ได้แต้มอย่างเงี้ยครับมารู้สึกกลับมาว่า
ครับ
เฮ้ยอีกแต้มเดียวนะทำไมเราทำไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
แบบก็กลับมานั่งคิดว่าตัวเองเอ๊ะ ทำไมทำไม่ได้ทำไมแบบแต้มเดียวทำไม ก็ทุกคนรอดูเราอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็มีรอเชียร์เราอยู่เออช่างมันไม่เป็นไร
อืม ฝึกซ้อมใหม่เอาใหม่หลังจากนี้ไปมีโปรแกรมการแข่งขันที่ไหนอย่างไรอีกไหมครับ
ครั้งหน้ายังมีใช่ครับ ก็มีชิงแชมป์เอเชียที่ญี่ปุ่นครับ
ครับ
อ่า เดือนหน้าครับ
เดือนหน้าโอ้โหก็นี่ก็แสดงว่าจะไปเก็บตัวแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
โอ้ยังไงก็อยากให้คุณผู้ชมนะครับได้ส่งกำลังใจนะฮะให้กับน้องก๊อตนะครับกับการแข่งขันที่ญี่ปุ่นเป็นรายการอะไรนะครับ
ชิงแชมป์เอเชียครับ
ชิงแชมป์เอเชีย
ใช่ครับ
นะฮะ เชื่อนะครับว่าเดี๋ยวผู้ชมหลายคนเนี่ยคงเฝ้าดูหน้าจอนะครับอ่ะเดี๋ยวให้น้องก๊อตนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยให้น้องก๊อตเนี่ยเขา ลองไปฝึกซ้อมเนาะให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะว่าน้องๆที่แบบสนใจอยากเล่นวอลเลย์บอลจนก้าวถึงทีมชาติเนี่ยการฝึกซ้อมเริ่มต้นเนี่ยควรทำอะไรอย่างไรบ้างแต่ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปฟังโค้ชก่อนเนาะโค้ชช้างนะใช่ไหมครับที่เห็นแววเราแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นเป็นบันไดอีกขั้นหนึ่งที่ทำให้เราก้าวสู่ทีมชาติไทยเดี๋ยวพบกับโค้ชช้างก่อนละกันครับ
ใช่ครับครับผม ครับครับผม
สำหรับน้องก๊อตนะครับ น้องก๊อตนี่เขาเป็น academy ของสโมสรพิษณุโลกวีซีมาตั้งแต่เขาเป็นนักเรียนมัธยม แต่น้องก๊อตเนี่ยตอนเรียนมัธยมเนี่ย คือเราก็สอนฝึกสอนเขาไปเนี่ยแต่เขาเนี่ยไม่ค่อยได้รับโอกาสในการเล่นเยาวชนทีมชาติเลย เคยเรียกเข้าไปเก็บตัวแล้วก็โดนตัด เสร็จแล้วหลังจากที่น้องก๊อตเขาจบม.6 ไปแล้วเนี่ย เขาไปเรียนอยู่ที่สถาบันการกีฬาแห่งชาติสุโขทัยเนี่ยคือก็ขาดการติดต่อกันไป2 ปี จนมาแข่งวอลเลย์บอลงานวัดเนี่ยผมไปเจอเขาประมาณ3 ครั้ง ผมก็เลยเห็นแววเขาว่าเอ๊ะ ถ้าเขาจะลองเอาเขามาพิสูจน์ในตัวเองในไทยแลนด์ลีกเนี่ยเรา ก็น่าจะให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองว่าเขาสามารถจะเล่นไปถึงในระดับไหนได้ แล้วก็เล่นไทยแลนด์ลีกเนี่ยทำให้เขามีรายได้ ก็เลยลองคุยกับเขาดูเขาบอกลองงี้เอางี้ก๊อต ซ้อมสัก3 เดือนแล้วลองเล่นไทยแลนด์ลีกดูเรามีเงินเดือนให้ก็ดูแลอย่างดี ก็หลังจากวันนั้นเขาก็มาก็ซ้อม3 เดือนแล้วก็ไปเล่นไทยแลนด์ลีกอยู่ประมาณสัก 4-5 เดือน พอหลังจากจบไทยแลนด์ลีกเราจบที่อันดับ3ก็ สถิติทางไทยแลนด์ลีกอ่ะมันบ่งชี้ว่าเขาเนี่ยทำแต้มอยู่อันดับ3อันดับ4ก็ในตำแหน่งโค้งหัวเสาเนี่ยก็เลยให้ทำให้โค้ชทีมชาติเขาเรียกตัวไปเก็บตัว ที่จะไปแข่งทีมชาติชุดซีเกมไปฟิลิปปินส์นั่นเป็นก้าวแรกที่เขาเริ่มมี ได้พิสูจน์ตัวเองในทีมชาติครับ น้องก๊อตเนี่ย เป็นคนที่มีวินัยดี ตั้งใจฝึกซ้อมตั้งใจในสิ่งที่โค้ชสอนเขาจะพยายามทำในสิ่งที่เรา พยายามที่ให้เขาเป็น แล้วเขาก็ทำได้พอทำได้เนี่ยเขาก็เกิดความมั่นใจนะครับก็ เป็นลูกศิษย์ที่มีความตั้งใจสูงนะครับเหลืออย่างเดียวตอนนี้ก็คือดูแลตัวเองให้อยู่ในทีมชาติให้นานที่สุด
สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนท่า under แล้วก็ท่าเซตนะครับสำหรับคนที่สนใจในการเริ่ม เล่นวอลเลย์บอลครับ ขั้นตอนแรกเป็นการ under บอลนะครับเป็นพื้นฐานง่ายๆของ การที่เราอยากเริ่มเล่นวอลเลย์บอลนะครับ ก็ ลักษณะนี้นะครับการทำมือเอามือสองข้างประกบกันครับ แล้วก็บีบนิ้วโป้งเข้ามา เป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการ under บอลของน้องทั้งสองคนนะครับ ครับลักษณะนี้ครับก็คือการ under เป็นคู่นะครับแต่ถ้าในการ under ถ้าเราไม่มีคู่หรือว่า เป็นการเริ่มต้นเราก็ under คนเดียวครับ โดยการย่อแล้วก็ ตั้งมือขึ้นในลักษณะนี้นะครับ ให้ตรงกับ ให้ขนานกับไหล่เราครับบอลจะได้ไม่เอียงซ้ายหรือเอียงขวานะครับ แล้วก็การ under ก็คือต้อง under ในลักษณะตามที่เห็นนี้นะครับต้องแขนตึงครับถ้าสมมุติว่าแขนงอหรือว่า เรายกแขนสูงเกินไปอย่างเงี้ยครับ บอลจะไม่อยู่กับที่นะครับแล้วบอลก็จะหนีหรือว่าเอนไปทางซ้ายทางขวาครับ ต่อไปจะเป็นการเซตบอลนะครับ ก็ให้เราตั้งมือขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ เป็นรูปถ้วยนะครับ เพื่อประคองบอล ไว้ไม่ให้ปิ้นไปทางซ้ายหรือทางขวานะครับ ลักษณะนี้นะครับ ให้นิ้วทั้งหมดประคองบอลนะครับ แล้วก็ เวลาจะเซตนะครับ เราต้อง ย่อแขนลงมาแล้วก็ดีดใช้นิ้วดีด บริเวณลูกบอลขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็เช่นเดียวกับการ under บอลนะครับ ถ้าเราไม่มีคู่หรือว่า ไม่มีคนซ้อมหรือไม่มีโค้ชฝึกให้ แล้วก็ สมัยนี้ก็มี YouTube นะครับ เราก็สามารถเรียนรู้ได้แล้วก็ ไปดูแล้วก็เรียนรู้ ด้วยตัวเองนะครับ เซตบอลอยู่กับที่ก็ได้ครับ หรือว่า เซตบอลกับผนังอะครับ ก็จะเป็นการฝึกอีกอย่างหนึ่งครับ
เป็นไงบ้างครับรายการของเราในวันนี้เห็นได้เลยนะครับว่าไม่ง่ายกว่าที่จะก้าวสู่ทีมชาติไทยนะฮะเชื่อได้ว่าจะเป็นต้นแบบของน้องๆ และก็คุณผู้ชมหลายๆ คนที่รับชมรายการของเราอยู่นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรายการคิสดีเวทีของเด็กดีและเด็กเก่ง มาพบกันใหม่ครับทางช่อง NBT 2HD สำหรับวันนี้ผมพี่พัฒน์อรรถพุทธขอลาไปก่อน สวัสดีครับ